สวัสดีค่ะ พ้อกับฟาร์มหมูป่าตายายอีกแล้วเนาะจ้าเนาะ นี่ค่ะ สวัสดีตอนหกโมงแลงจ้า อันนี้หกโมงแลงแล้วค่ะนี่ มาจอบเบิ่งหมู เพิ่นบ่ยอมไปเข้าคอก นี่ค่ะ มีแต่โตอ้วนๆเด้ค่ะหมูนี่ อาทิตย์นี้แหละที่โทรบอกพ่อค้ามารับแล้ว อ้วนแห้งแล้วนี่ ขี้ดื้อแล้วนอนน้ำปันควายตุ่มตามเติมตามแล้ว ข้างแน่ขี้ตมติดหลังเต็มเพิ่นเล่นน้ำ ค่ะ ยามเว้นเพิ่นเล่นน้ำ นอนน้ำฟัง ผู้ใดไงพุ่นอ่ะพอปันควาย เปียกขี้ตม <coughs> โทษเด้อค่ะ เสียงไอ หมาดคอ อืม อืม ยายก็มาตะแกะขี้ยางคำคำ แม่มาเบิ่งหมู เพียน้อยเดียวค่ะเพิ่นแล่นออกมานอกเบิดเพราะว่ามื้อนี้อั่นหัวอาหารเบิดค่ะหัวอาหารเบิดว่าได้ นี่เพิ่นให้กินแต่ข้าวต้ม อ่าต้มผัก ใส่ห้ำให้เพิ่นกิน ให้กินน้ำหมูใหญ่เลยค่ะ เพิ่นบ่แซ่บ เพิ่นแล่นออกมาเลย นี่ค่ะ เพิ่นถ้าว่าห้ำกับข้าวต้มนี่เพิ่นสิมักกินผักโป่งกว่าค่ะนี่ ผักโป่งผักตบชวานี่ นี่ยายยายเอาเกี่ยวเกาะขึ้นมาใส่ด้ามยาวๆเกาะขึ้นมาลากขึ้นมา กองบักใหญ่เด้ค่ะนี่กินข้าวเดียวนี่ กินเก่งอีหลีแต่เพิ่นสิบ่กินก้านแก่ใบแก่เพิ่นสิกินยอดมันกับหัวมัน มันก็สิมีหัวหัวคล้ายๆหัวบัวนะคะหัวหัวผักโป่ง มันก็สิคล้ายหัวบัวแล้วเพิ่นก็สิ กัดกินยอดกับหัวยอดกับหัวนี่ค่ะ พอแล้วก็ตาลิตนมื้อนี้ ค่ำ ได้ไปแกะขี้ยางมาบ่มีคนอยู่บ้าน ตาก็เลยบ่ได้ไปซื้อหัวอาหารมาให้หมูน้อย <coughs> ระยะนี้เลี้ยงหัวอาหารแล้วค่ะเพราะว่าอันใกล้พ่อค้าสิมารับย้านเพิ่นว่ามันจ่อย แต่บ่จ่อยเด้ค่ะเบิ่งนะคะมีแต่ตัวอ้วนๆ แข็งแรงพร้อมเด้ หมูยาย ทุ่มสองทุ่มยังบ่ทันเข้าคอกเด้ค่ะหากินเสย คันบ่มาจาดให้เข้าคอก แต่ว่าเพิ่นเข้าเพิ่นก็ออกมาได้คือเก่ายามเพิ่นหิวน้ำเพิ่นก็ออกมาคือเก่าดึกๆเพิ่นก็ออกมาได้ เพราะว่าหมาบ่กล้าเข้ามา ก็สิมีหมาเจ้าของนอนเฝ้า หมาของนอนเฝ้าคอกหมูบ่ต้มอั่นข้าวหมูค่ะหมาก็มาเฝ้า งัวน้อยก็มาเฝ้าคือกันงัวน้อยก็มานอนเฝ้ากองไฟกับหมา หมาคนอื่นมาหมาเราก็เห่า ยายได้ยินยายก็ออกมา ตาก็ย่างสติ๊กยิงขึ้นไป <laughs> ไล่ยิงให้มันหนี เอายางสติ๊ก เอาหนังสติ๊กนะคะ หนังสติ๊กยิง ใส่เอาขี้หินยิง ไล่มันหนีหมา หมาคนอื่นก็บ่ใครกล้ามาดอก เพราะว่าหมาอยู่นี่มันก็เห่า ทำเห่าเจ้าของก็ออกมาไล่มันก็หนี มันก็เลยบ่ใครมาค่ะ โอ้สิแล่นไปไสน้ออีพ่อ แล่นทางหลังมากลูกลูกลูตกใจเบิด มากินน้ำหมู่เร็ว <coughs> นี่ค่ะ นี่ตะเว็นสิตกดินแล้วค่ะนี่ เพิ่นก็ยังซ้ำไปเขาคอก เกียเพิ่นแล้วยายก็ไปต้มข้าวหมู กลับมากินฮอดบ่เบิด หนีออกมากินจั่งซี้เลยแหมค่ะ เพิ่นล่ะคันเพิ่นบ่มักเพิ่นเพิ่นสิมักจั่งซี้ล่ะ ยายเลยคิดว่าโอ้คันว่ามันบ่หลายอีหลีคันบ่ได้ยุ่งยากกับพ่อค้านี่ยายก็สิเลี้ยงธรรมชาติแบบนี้ล่ะคือสิบ่ได้มีรายจ่ายอิหยังดอกยายว่า รำก็ยายมีโรงสีน้อยน้อยก็พอได้สีรำเจ้าของอยู่ สีข้าวให้ชาวบ้านแหน่สีเจ้าของแหน่ก็พอได้ รำ บ่ได้ซื้อดอกคันมันเลี้ยงน้อยน้อย ว่าสิเลี้ยงลดลงจัก สี่ห้าแม่ก็พออันนี้มันตั้งสิบกว่าแม่แหมค่ะ สิบกว่าแม่คันเราสิเลี้ยง <coughs> เราสิเลี้ยงธรรมชาติมันก็บ่ไหวแล้ว เลี้ยงตะพึดตะพือมันก็ออกมาตะพึดตะพือมันก็บ่ได้ขายมันก็ สิจ่อยแล้วค่ะแต่ว่าคันน้อยน้อยนี่บ่จ่อยดอก กินแต่ผักบุ้งเพิ่นก็บ่จ่อยมันหลายหลายก็เลี้ยง บ่ไหว คันบ่ส่งพ่อค้า แต่กี้คันว่ายี่สิบตัวก็ ไล่ไปเลยตัวละพันละพันเลยเดะ เดี๋ยวนี้มันบ่ได้มันได้ตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบ ตัวละแปดร้อย มันก็เลยบ่ ใจบ่สู้ กำไรมันน้อย แม่นคือเพิ่นว่าล่ะผู้เพิ่นอ่าคนหนุ่มเพิ่นก็ว่ามันบ่คุ้มค่าเพิ่นก็บ่เลี้ยงแต่ว่าสำหรับคนเฒ่ามันก็คนว่างงานเนาะ อยู่บ้านอยู่เรือนเฝ้าบ้านเฝ้าเรือนก็ เลี้ยงเล่นเล่นไป แต่กี้ยายก็เลี้ยงน้อยน้อยแหล้วบัดพ่อค้ามาซื้อเพิ่นผัดว่าเลี้ยงน้อยโพดยายมันได้น้อยได้เที่ยสองหมื่นหนึ่ง ยายคือบ่เลี้ยงจัก ร้อยแม่พู้นเพิ่นว่า ร้อยแม่ยายสิได้เงินเป็นหลายเดะว่าก็เลยคิดคือเพิ่นว่ามันเลี้ยงได้อยู่ดอกค่ะแต่ว่าราคามันลงแบบนี้มันจะไปสู้ไหวติเนาะ เรื่องเลี้ยงน่ะมันเลี้ยงได้เอายายคิดว่าสิขยายให้ร้อยแม่พู้นแหล้ว แต่ก็รอเบิ่งก่อนค่ะคันราคามันดีก็สู้อีกล่ะเอาร้อยแม่คือเก่าก็คือเว้านั่นล่ะ คันราคาบ่คือก็ถอยลง ถอยขึ้นถอยลงก็ได้ดอกเนาะค่ะ ประสาเลี้ยงหมูซื่อๆ เลี้ยงแค่แปดเดือนก็ได้ทับแล้ว คลอดลูกให้เราแล้ว ก็รู้อยู่ว่าปีหนึ่งเนาะ แปดเดือนเพิ่นก็ทับ เพิ่นก็ท้องไปอีกก็สิปีกว่าพู้นล่ะค่อยสิได้ มันก็บ่เป็นหยังดอก คันว่าแต่เราใจสู้ ใจสู้ซุอย่างเนาะค่ะเนาะ ขอให้กลุ่มเลี้ยงหมูเราใจสู้ซุคนเด้อค่ะเด้อ สู้ไปนำกัน มันบ่ขาดดอกทุนนั่น นี่ล่ะอาหารมันนี่ อาหารอ้วนมีแต่โตอ้วนๆของยายเห็นบ่นี่ ต้มก็เอาบอน อันนี้ก็ต้มได้คือกันค่ะ แต่มันลำน้อยมันซอยช้ามันนานได้ แต่ว่าคันให้เพิ่นกินจั่งซี้เลยนี่ ต้มเราก็เอาบอนมาต้มเอาจั่งซี้ก็จั่งซี้ บอนนี่ยายสิต้มถังสองร้อยลิตรยายปาดครึ่งต้มเลยเดะ ต้มเต็มถังสองร้อยลิตรเลยเดะ แล้วก็ห้ำถุงเดียวหมดซุโตนี่ใส่ห้ำถุงเดียวหมดทั้งน้อยทั้งใหญ่นี่ คาบละถุง อืม หมูก็ยังหลายโตอยู่ค่ะพุ่นยังสามสิบกว่าโต ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ยายแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ยาย ได้เฮ็ดคลิปหน้าต่อไป สวัสดีค่ะ